การกินอาหารและการย่อยอาหารของสัตว์ที่มีทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์ สัตว์ที่เห็นอยู่นี้มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์หรือ incomplete digestive tract ซึ่งหมายถึงสัตว์ที่มีทางเดินอาหารที่มีทางเปิดทางเดียว เป็นทั้งทางนำอาหารเข้าและกำจัดกากอาหารออก หรือพูดง่ายๆว่ามีปากและทวารหนักเป็นช่องเดียวกันนั่นเอง สัตว์ตัวนี้คือไฮดรา และสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มีทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์คือพลานาเรีย ไฮดราเป็นสัตว์ที่อยู่ในไฟลัมไนดาเรีย เช่นเดียวกับพวกดอกไม้ทะเลหรือซีแอนิโมนี ปะการังหรือคอรัล และแมงกระพรุนหรือเจลลี่ฟิช ไฮดรามีระบบย่อยอาหารที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อน ซึ่งประกอบด้วยปาก มีหนวดหรือเทนทาเคิลอยู่รอบๆ และมีทางเดินอาหารลักษณะเป็นช่องอยู่ภายในลำตัว เรียกว่าช่องแกสโตรวาสคิวลาร์ เป็นเหมือนท่อทางเดินอาหาร ทำหน้าที่ทั้งย่อยอาหารและลำเลียงสารอาหารที่ย่อยแล้ว เข้าเซลล์ที่บุรอบๆช่องนี้ ช่องแกสโตรวาสคิวลาร์มีเนื้อเยื่อสองชั้นได้แก่ ชั้นนอกเรียกว่า epidermis ชั้นในเรียกว่าแกสโตรเดอร์มิส และระหว่างชั้น epidermis และแกสโตรเดอร์มิสเรียกว่ามีโซเกลีย โดยในชั้นแกสโตรเดอร์มิสจะประกอบด้วยเซลล์สองชนิดคือ หนึ่ง เซลล์ต่อมหรือ gland cell เป็นเซลล์ขนาดเล็ก ทำหน้าที่สร้างเอนไซม์ส่งออกไปย่อยอาหารที่อยู่ในช่องแกสโตรวาสคิวลาร์ ซึ่งเป็นการย่อยภายนอกเซลล์ หรือ extracellular digestion สอง เซลล์ย่อยอาหารหรือ Nutritive Cell เป็นเซลล์ที่มีขนาดใหญ่กว่า gland cell ส่วนปลายมีแฟลเจลลัมทำหน้าที่จับอาหารที่มีขนาดเล็กเข้าสู่เซลล์ สามารถสร้าง food vacuole ได้แบบเดียวกับอะมีบา เรียกการย่อยแบบนี้ว่าการย่อยภายในเซลล์ หรือ intracellular digestion เรามาศึกษาวิธีการกินอาหารของไฮดรา โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง สังเกตการกินอาหารและทางเดินอาหารของไฮดรา สอง อธิบายกระบวนการย่อยอาหารของไฮดรา วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองมีดังนี้ บีเกอร์ที่มีไฮดรา บีเกอร์ที่มีไรแดงซึ่งเป็นอาหารของไฮดรา สไลด์หลุม หลอดหยด กล้องจุลทรรศน์ใช้แสง ก่อนทำการทดลอง ควรเตรียมไฮดราโดยปล่อยให้อดอาหารประมาณ สองถึงสาม วัน วิธีการทดลอง ใช้หลอดหยดดูดไฮดราใส่ในสไลด์หลุม แล้วใส่ไรแดงลงไป สี่ถึงห้า ตัว สังเกตการกินอาหารของไฮดราภายใต้กล้องจุลทรรศน์ด้วยกำลังขยายต่ำ ผลการทดลอง ไฮดรากินไรแดงโดยใช้เทนทาเคิลจับไรแดง แล้วนำเข้าปาก ซึ่งเป็นช่องเปิดเข้าสู่ภายในลำตัวเพียงช่องทางเดียว ในที่สุดจะเห็นไรแดงเข้าไปอยู่ในตัวของไฮดรา ดังนั้นจากการทดลองจะเห็นว่าไฮดราจะกินสัตว์เล็กๆที่ยังมีชีวิตอยู่ เช่นไรน้ำหรือลูกน้ำยุงตัวเล็กๆ โดยใช้นีมาโทซิสซึ่งอยู่ใน tentacle ออกมาแทงเหยื่อให้เป็นอัมพาตหรือตาย แล้วใช้ tentacle จับเหยื่อเข้าปากลงสู่ช่อง gastrovascular จากนั้น gland cell จะปล่อยเอนไซม์ออกมาย่อยอาหารที่อยู่ในช่อง gastrovascular ซึ่งเป็นการย่อยอาหารภายนอกเซลล์ จนกระทั่งอาหารมีขนาดเล็กลง จากนั้น Nutritive Cell จะนำอาหารเข้าสู่เซลล์โดยวิธีฟาโกไซโทซิสเพื่อทำการย่อยต่อภายในเซลล์ โดยไลโซโซมจะปล่อยเอนไซม์มาย่อยภายใน food vacuole จนสามารถดูดซึมผ่านเข้าสู่เซลล์อื่นๆได้ ส่วนกากอาหารจะถูกส่งออกทางปาก ดังนั้น ปากจึงเป็นทั้งทางเข้าของอาหารและทางออกของกากอาหาร นอกจากไฮดราแล้ว ยังมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มีทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์ สัตว์ชนิดนี้คือ พลานาเรีย พลานาเรีย เป็นหนอนตัวแบนที่อาศัยเป็นอิสระในน้ำจืด อยู่ในไฟลัมพลาทีเฮลมินทิส เช่นเดียวกับพวกพยาธิใบไม้และพยาธิตัวตืด พลานาเรียมีทางเดินอาหารเป็นช่องอยู่กลางลำตัว ที่เรียกว่าช่องแกสโตรวัสคิวลาเช่นเดียวกับไฮดรา ต่างกันที่ช่องแกสโตรวัสคิวลาของพลานาเรียมีการแตกแขนง ทางเดินอาหารของพลานาเรียเริ่มจากปาก ซึ่งอยู่บริเวณตรงกลางลำตัวทางด้านล่าง ถัดจากปากคือคอหอยหรือฟาริงส์ ซึ่งมีลักษณะเหมือนท่อยื่นออกมาได้ ตรงโคนของคอหอยติดต่อกับช่องแกสโตรวัสคิวลา ภายในช่องแกสโตรวัสคิวลาจะแตกแขนงออกเป็นสามกิ่ง โดยกิ่งที่ไปทางด้านหน้าเรียกว่า anterior branch มีกิ่งเดียว ยื่นไปจนถึงระหว่างตาทั้งสองหรือ eye spot และกิ่งที่ยื่นไปทางด้านหลังเรียกว่า posterior branch มีสองกิ่ง ซึ่งจะยื่นไปจนเกือบสุดปลายท้ายของลำตัว กิ่งทั้งสามนี้ยังมีแขนงย่อยๆแตกออกไปทางข้างๆอีกมากมาย เราศึกษาทางเดินอาหารของพลานาเรีย โดยการทดลองมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง สังเกตการกินอาหารและทางเดินอาหารของพลานาเรีย สอง อธิบายกระบวนการย่อยอาหารของพลานาเรีย วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองมีดังนี้ บีเกอร์ใส่พลานาเรีย สองถึงสาม ตัว ตับไก่สด ผงถ่านคาร์บอน สไลด์หลุม หลอดหยด ปากคีบ กล้องจุลทรรศน์ใช้แสง ก่อนทำการทดลอง ควรเตรียมพลานาเรียให้อดอาหาร สองถึงสาม วันก่อน วิธีการทดลอง นำตับไก่สดชิ้นเล็กๆ มาสับให้ละเอียด ผสมผงถ่านคาร์บอนเล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้หลอดหยดดูดพลานาเรียใส่ในสไลด์หลุมที่มีน้ำอยู่เล็กน้อย ใช้ปากคีบ คีบตับไก่ที่คลุกผงถ่านแล้ว วางลงใกล้ตัวพลานาเรีย สังเกตการกินอาหารของพลานาเรียภายใต้กล้องจุลทรรศน์โดยใช้กำลังขยายต่ำสุด ผลการทดลองจะเห็นว่าพลานาเรีย ยื่นส่วนของคอหอยออกมาทางปาก เพื่อดูดเอาชิ้นตับเข้าไปในทางเดินอาหาร โดยจะเห็นสีดำของผงถ่านตามทางเดินอาหารที่แตกแขนงไปตามลำตัวของพลานาเรีย ดังนั้นจากผลการทดลอง จะเห็นว่าพลานาเรียกินอาหารที่เป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งที่ตายแล้ว โดยปล่อยเอนไซม์ผ่านปากออกมาย่อยอาหารชิ้นใหญ่ภายนอกตัวก่อน แล้วจึงใช้คอหอยที่มีลักษณะเหมือนท่อกล้ามเนื้อแข็งแรง เรียกว่า muscular pharynx ดูดอาหารที่ย่อยแล้วบางส่วนผ่านปาก เข้าสู่ช่อง gastrovascular ต่อมาเซลล์ที่บุช่องทางเดินอาหาร จะปล่อยเอนไซม์ออกมาย่อยอาหารภายนอกเซลล์ จนได้อาหารที่มีขนาดเล็กลง ก่อนนำเข้าสู่เซลล์อีกชนิดหนึ่ง ซึ่งจะมีการย่อยต่อภายในเซลล์ จนได้สารอาหารที่สามารถดูดซึมผ่านไปยังเซลล์ต่างๆได้ทั่วตัว ส่วนกากอาหารที่ไม่ย่อยจะถูกขับออกทางปาก ดังนั้น กระบวนการย่อยอาหารของพลานาเรียจะคล้ายกับของไฮดรา เพียงแต่ทางเดินอาหารของพลานาเรียมีการแตกแขนงเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการย่อยและดูดซึมอาหารได้มากขึ้น สรุป ทางเดินอาหารของไฮดราและพลานาเรียเป็นทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์ คือมีช่องเปิดทางเดียว ทำหน้าที่เป็นทั้งปากและทวารหนัก ทั้งไฮดราและพลานาเรียสามารถกินอาหารที่มีขนาดใหญ่ได้ การย่อยอาหารเกิดขึ้นทั้งภายนอกเซลล์ และภายในเซลล์ ซึ่งจากการทดลองแสดงให้เห็นการกินอาหารและลักษณะทางเดินอาหารของไฮดราและพลานาเรีย คำที่ควรทราบ Tentacle Nematocyst Gastrovascular cavity Gland cell Nutritive cell Phagocytosis Food vacuole Lysosome Intracellular digestion Extracellular digestion